คือเป็นสิ่งที่เรียกว่าที่สุดของโลก คือหมายความว่าไม่มีในทั่วโลกจะมีช้างใหญ่ขนาดนี้ที่เกิดมาจากประติมากรรมของนายช่างทั้งหลาย
ค่ะ อืม เป็นคนไทยด้วย
เป็นคนไทยด้วย
ใหญ่ที่สุดในโลก
ใหญ่ที่สุดในโลก
ใช่ค่ะ
ก็เรียกว่าไม่มีใครสร้างได้อย่างนี้นะ
อืม
เขาเรียกว่าเป็นประติมากรรมลอยตัวคือช้างลอยตัว
ค่ะ
และสร้างด้วยมือไม่ใช่สร้างด้วยเครื่องจักรนะใช้มือเคาะตอกตอกแตกตอกแตกตอกแตกนะ
อืม โห
น้ำหนักรวมทั้งหมดสองร้อยห้าสิบตัน
โอ้โหตายละ
อือหือคิดเป็นจำนวน
ยกกันไม่ขึ้นเลยทีเดียว
กิโลกรัมก็สองแสนห้าหมื่นกิโลกรัม
โอ้โห
ถ้าจะลูกจะปีนป่ายขึ้นไปก็สูงเท่ากับตึกสิบสี่ชั้น
โอเคงั้นเข้ามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ
เอาไปดูเลย
พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณถือเป็นประติมากรรมลอยตัวด้วยวิธีเคาะมือแห่งแรกและใหญ่ที่สุดในโลกออกแบบสร้างโดยคุณเล็กวิริยพันธ์ผู้สร้างเมืองโบราณและปราสาทสัจธรรมส่วนตัวของช้างรวมทั้งอาคารมีความสูงถึง สี่สิบสามเมตรหกสิบเซนติเมตร ตัวอาคารพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณแบ่งออกเป็นสองส่วนใหญ่ๆด้วยกันครับคือส่วนบนของตัวช้างเฉพาะส่วนหัวมีน้ำหนักประมาณหนึ่งร้อยตันลำตัวช้างหนักถึงหนึ่งร้อยห้าสิบตัน ตัวช้างถูกออกแบบให้เป็นพิพิธภัณฑ์บรรจุรูปเคารพและจัดแสดงสิ่งที่เป็นมงคลของบ้านเมือง แยกเป็นสามชั้นตามความเชื่อในหลักไตรภูมิคือชั้นบาดาลโลกมนุษย์และสวรรค์ ชั้นบาดาลอยู่ชั้นล่างสุดเป็นส่วนของการจัดแสดงความเป็นมาของพิพิธภัณฑ์และจัดเก็บโบราณวัตถุในชั้นนี้มีรูปองค์จำลองมนุษย์นาคนั่งอยู่กึ่งกลางห้องสร้างขึ้นตามความเชื่อเพื่อให้มนุษย์นาคคอยดูแลโบราณวัตถุอยู่ใต้น้ำ ชั้นโลกมนุษย์ที่อยู่กึ่งกลางเป็นอาคารทรงโดมประดุจเขาพระสุเมรุภายในจัดแสดงงานศิลปะโบราณวัตถุและงานฝีมือช่างที่วิจิตรงดงาม โดยนำเอางานศิลปะของตะวันออกและตะวันตกมาผสมผสานกันได้อย่างลงตัวครับ ชั้นสวรรค์ดาวดึงส์ที่อยู่ชั้นบนสุดภายในท้องช้าง ภายในประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุพระพุทธรูปเก่าแก่ในยุคสมัยต่างๆและภาพจิตรกรรมฝาผนังที่บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับระบบสุริยะจักรวาล นอกจากคุณค่าในเชิงศิลปะแล้วพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณแห่งนี้ยังคงมีคุณค่าทางจิตใจ ผู้คนจากทั่วทุกสารทิศต่างเดินทางมาสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคล และกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญที่พลาดไม่ได้เมื่อมาเยือนจังหวัดสมุทรปราการครับ
เอาล่ะลลูกอย่างแล้วโอ้โหเลยตามธรรมเนียมไทยแท้แต่โบราณเขาว่าช้างเป็นสัตว์เป็นสัตว์ที่มีมงคล
โอ้โค่ะ
ใครได้เดินลอดช้างลอดท้องช้างก็จะรอดพ้นจากทุกโรค
ทุกขโลก
ทุกโรคโศกภัยต่างๆทั้งนั้นแต่ว่าตอนนี้รอดเราต้อง
ค่ะ ก่อนลอด
ต้องไปซื้อดอกไม้บูชาท่านก่อน
ไป บูชาก่อน
ช้างเอราวัณเนี่ยเออเขาก็มีดอกไม้มาให้เราซื้อ
ได้เลย
อ้าวมาแล้ว
ได้เวลาแล้ว
มารอยเคราะห์รอยโศกรอยโรครอยภัยรอยอุปสรรคใดๆให้หลังรอยลงไปกับสายธา
ลอยลอยลอย พ่อ ช่วยไม่ต้องนะคะ ช่วยไม่ต้องนะคะ
รา
ลอยลอยทุกข์ลอยโศกอย่างเดียวนะ
อ่า
แต่ว่าความสุขเก็บไว้กับเราแล้วกันนะช่วยเอาไว้กับเราก่อนนะคะ
อ่า
สา
ลอยลงไป
ธุ โอเค
เอาละลูกตอนนี้เราจะเข้าไปลอดล้อมใต้ท้องช้างละ
แล้วค่ะ จริงๆแล้วใช่ไหมคราวนี้
อันนี้เลยใต้ท้องช้างเลยเข้าไปเลยนะอ่ะเราเข้าไปดู
โอเคค่ะ
โอ้ยสวยไหมลูกโอ้ยสวยมากอลังการ
สวยวิจิตรมากเลยค่ะ
สวยไหมลูก
เอาล่ะ สวยมากๆเลยค่ะ
นี่อยากให้ดูบนเนี่ยบนหลังคาเนี่ยเขาเป็นรูปโลกเลยสมัยโบราณแต่เป็นโลกในความ
สามภูมิ
คิดของไม่ใช่ของพวกฝรั่งในสมัย สมัยยุคก่อนเรเนซองส์อ่ะ
โอ้
ก่อนยุคที่เขายังเชื่อว่าโลกแบนอยู่เนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นโลกเป็นแบนแบบนี้นะ
ก่อนอริสโตเติล
อ่านั่นแหละยังเชื่อว่าโลกแบน
โคลัมบัส โอ้โห พ่อ
ทำไม
วิจิตรการตาจริงๆเลย
สวยจริงๆ
งั้นตอนนี้เนี่ยเราไปลอดท้องช้างกันแบบจริงๆดีกว่า โอ้สวยจังเลยอะ ดูนี่ค่ะมีพระพุทธรูปหลายองค์หลายปางมากด้วยนะคะ
เป็นนี่นู่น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  นู่นนู่นนู่น เป็นรูปของ พระพุทธสิหิงค์ลูก
พระพุทธสิหิงค์เหรอ
โน่นข้างบนมันยอดเลยพระพุทธสิหิงค์อยู่บนยอดฟ้าจุฬามณีเนี่ย
นั่น อ๋อ
โอ้นี่พระพุทธ ปางลีลาสุโขทัยลูก โอ้ สวยจัง อืมช่างหล่อได้งามงาม
เอาละค่ะ ดูบริเวณหลาย ๆ อย่างนะคะ ของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้มาแล้วถือ
ช้างเอราวัณถือเป็นเจ้าแห่งช้างทั้งปวงในสากลจักรวาลเป็นพาหนะคู่ใจของพระอินทร์ด้วยเหตุนี้ช้างเอราวัณจึงเป็นสัญลักษณ์สำคัญอย่างหนึ่งของพระอินทร์ สัญลักษณ์ของการกระทำดีสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ในงานศิลปกรรมต่างๆจึงนิยมทำรูปช้างเอราวัณควบคู่ไปกับพระอินทร์